เช่นเคยค่ะ พักเบรกจากการเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้องค่ะ สาวน้อยก็มาหาอยู่หากินเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ยังมีให้ขุดให้กินอยู่ค่ะ แมงจีนายเนาะ แต่ว่าอีกจักหน่อยก็สิเริ่มหมดไปแล้วค่ะ ตอนนี้สาวน้อยขุดได้แปดโตแล้วค่ะ แปดแต้มแล้ว อันนี้มาขุดต่ออีกค่ะ มาก็พ้ออีกหลุมหนึ่ง เดี๋ยวขุดซะก่อนเด้อค่ะ หาอยู่หากิน หาฮูซะก่อนตอนนี้นะ นี่เห็นไหมคะนี่ พ้อฮูแล้วค่ะ ขุดเลย มื้อนี้อากาศดีค่ะ บ่แดดปานใดเนาะ บ่มีแดด มีลมแล้วค่ะ มีลมวอยๆ ลมหนาวโชยมาแล้ว เดี๋ยวสาวน้อยขุดซะก่อน อู้ ตื้นค่ะ ฮูนี้ตื้นหลาย พ้อแล้วค่ะ ปึ๊บ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้อีกหนึ่งแต้มแล้ว เป็นเก้าแต้มแล้วค่ะ เกือบได้ 10 แล้วค่ะ คันป่นก็พอป่น คันทอดก็กินคนเดียวก็อิ่มค่ะ มา เดี๋ยวสาวน้อยสิหาตื่มอีกซะก่อนเด้อ มีอยู่บ่น้อ ฮูก็เริ่มหมดแล้วเด้อค่ะ ถมก่อนเด้อ เพราะว่าขุดคันนาเจ้าของค่ะอันนี้ เดี๋ยวหาเพิ่มก่อนจ้า